วันนี้ที่ช่องตาอูบุญทลิกครับ เยอะนะเยอะนะแบบคนเยอะแออัดมันวันหยุดด้วยไง ดูครับดูขายแม่ค้าสาวสวย ฝั่งลาวบ้านเหียงครับ ห่างจากบ้านผม ประมาณสิบสี่โลแน่นอน นี่ยังเนี่ยโอ้โห
สแลน
นี่ยังสแลน
เขาจีเอ้ยเขาจี
เอาระยะสูบเข้าให้เอาข้ามไป คอตอนหนึ่งวะ
คนละขั้นตอนเนาะ
แหมเสียดายที่ไม่มีเน็ตฮะไม่งั้นจะไลฟ์สดให้ดูว่าใครอยากซื้อของฝากตัวไหนนะ แต่ตอนนี้ตามหา เจ๊กวางอยู่ เฮ้ย ที่ตรงไหนเหรอมีอุโมงค์แมนเขาอยู่เทิงบ่
ไม่ก็ ซื้อของสดอยู่หุ่น
เขาไปซื้อของสดอยู่พุ่นนะฮะ
ใครอยากได้ทอง
ทองก็มีครับโอ้โห ถ้ามีเน็ตไลฟ์สดได้เนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยนะ คนเยอะจริงสำหรับวันหยุด ด่านมันเปิดนะจันทร์พุธศุกร์บอกให้เปิดเสมอ
แม่นจานบนตก
ด่านยังไม่เป็นด่านแบบถาวรเหมือนช่องเมกนะครับ ยังเป็นด่าน อันนี้อยู่ ด่านบ้านๆเราก็ พี่น้องทั้งบนบากก็มี ก็อยู่ฝั่งนี้น้ำอยู่ฝั่งพุ่นน้ำเขา พี่น้องกันนั่นแหละแต่เขาแยก แยกครอบครัวไปมันหังอยู่ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งลาวผู้หนึ่งอยู่ฝั่งไทย ดูครับ ถ้าเทียบก็สมัยวังเต่าวังเต่าช่องเมฆใหม่ๆก็คนก็น่าจะประมาณนี้แหละ แต่ในนี้น่าจะอัดอั้นนานพอสมควร พอเปิดปีใหม่มาคนก็เต็มเปี้ยเลย